โชคแดด แม่ตะเคียน
ใต้ท้ายของคนแกสลีแล้วสู่
หาง
เออ
โฮงกับ
เบิกสาวเท่าแกะสลีผู้เล้งมังแต่พอ
เก้า
ร้อยห้าสิบของกินคนตัว
สาว
วิถีชีวิต
ร้อยห้า
จอม
บ่
สิบบาท
ยายจอมหันมาสาวจอม
เอาจอม
ประการนี้โคงกับเก้าไหมจ๊ะ
ในท้าหัวเนี่ยยายเป็นหัวในท้าหัวเนี่ย
<laughs> บ่มีแค้ว
มันมีแค่หรือใครเป็นไพ่เรา
ก็หา
ถ่ายถ่ายคลิปยายจอมนี่
ก็หามักอยู่ประกาศ จะได้ก็คือ
โลกใหม่เลย
ได้ไปที่ไหนวิถีชีวิตบ่
ชาวนาเนี่ย เล็กชาวนามันเริ่มอยากดังแล้วมันก็เลยอันละ
วิถีชีวิตเฮานี่ล่ะ พี่สังสองคนนี่เฮ็ดพี่สัง
ชาวนามันอัน
ฮะ สองคนนี่เฮ็ดหยังนะ
ได้คลิปอยู่แล้วนะได้คลิปอยู่แล้วนะ
โอ้ยแห้งกระดูกหมูก็ใช่
ถ้าได้แฮนด์บุ๊กหมู
มักอยู่ประกาศเลย มัก
ก็แรกเลย ก็แปลกเลย
ก็เฮ็ดดีค่อยบอกกินเลยค่อยกุน
เอาทานใช่ไหม เอาทานใช่ไหมกันตำแล้ว
เจ้าว่าแซบแม่นความเข่าบ่จักแล้ว
แซ่บเขาไปต่อยยับเดี๋ยวเขาปฏิซื้อมาแต่
แซ่บมันเลย
อืม
เสื้อค่ะ
กุ้งสดได้อันนี้กุ้งผัวค่อยตึกเอาเลยได้นี่ค่ะมันมาเฮ็ด
รับรับรับแบบสดเลยบอก
อันกุ้งใหญ่นะบ่
เออ
เขาปฏิอย่างห้าแต่เสื้อไปต่อยยับ
เอาเอาเอาเก็ตมาใส่ลำเนี้ย
ลืมได้ป่าเก็ตมาใส่บอ
แม่น
ยาน้ำมันเพลงเลยอยากใส่
ก็ยังว่าเกะ
แม่นแล้วกินในย่างแล้วสั่งมาละ
เก็ตเก็ตมันหาค่อยๆเมื่อใส่อ้อมขี้เล็กเสีย
จ้าจ้า แกสลีแล้วคนละพี่เอง
รักเขาปฏิว่ายุดหึงเขาสิขึ้นเรายุดบ่หึงเขาบอกขึ้น
พวกแกชลีละ ตีขึ้นมาเจ็บละ
ก็สิลงอาทิตย์
ป้าเขายังบ่ได้เฮ็ดอาหารให้ผัวคอยได้นี่
เอาลงอาทิตย์นี้
ไปกิน
อ้าว
ไปเฮ็ดเอา
แสดงว่าบ่มีความพิษจากเฮ็ดอาหารให้
โต๊ะกับแกะ
เลี้ยงไป
มื้อนี้
แล้วก็กินในย่างของตาแล้วเฮานี่ล่ะ
อยู่เล่นเขาจะเอาปลาหมึก
บ่แล้ว
สิแจ้วปลาสี่ตัวนั่นแหละ
ปลาหมึก
ค่อยทำบ่ได้ยากได้ถ้าผัวมามันไปตึกเวทบ่หรือมัน
ปลาหมึกชนะเด้อ
ไปบ่
ไปที่ใดมันไปใส่เวท
จะมากินน้ำพอบอกฟิวจักแล้ว
ปลาหมึกกระตอยนั่นล่ะ
ตอนนี้ไหน
ฮะ
จะพูดน้ำพอฟิวหมดแล้ว
ตอนนี้ไหน
ฮะก็ดอกมันไปควาย ยันอยู่น้ำขี้โน่งพุ
ถามได้ถามได้สงกรานต์ไปซุ่มไปเลยจะเอากัน จ้อย ซื้อมาเพิ่มมา
ได้ดอกเมื่อจะเห็ดกิน
อันปลาเค็งค่อยน่ะใหญ่แล้วนะ
ง่ายหรอบอก
ใหญ่ละ
แล้วเอาแบบปล่อยลงซักเอา
อ่า
ง่ายทำไหนละห้าวเนี่ยวันนี้
ยังบ่ฮอดพุ้นซ้ำนี่โป๊นี่ละ
จนมันออกลูกเลย
เออก็ถือว่าใหญ่เร็วได้
เออใหญ่ละ
โอ้โตมันไหนน้อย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 
อีมาจะนำออกลูกเลย
ตัวมันละ
บ่ได้เอา
จะแล้วเอ้ยว่ามันไข่ซื้อหรอวะมันบ่ได้นั้นหรอวะ
เฮ้ยจอมยำแล้วมึงด้วยจอม
ปลาพันไข่
เอาสู
เออ
มาประการแบ่งเดียว
เป็นนั่นหนังเข้มนี่เอาไปตัดไป
เอาบ่เอาหนังได้น้องค่ะ
ผู้
น้องไม่ชอบหนัง
เอาจงมาดิ
ตู้เนี่ยกูกินเขียวอังดีอยู่
โอ้ย
เอากระจอก
ตุ๊กตา
ฮะ
กูกินเขียวดีที่เบจอมมันกินไม่หรอก
กูบ่ไหวแล้วเจ๊
ยางที่กินมาเลย
ยังคาคอกู
นางเข้มนี่เด็ก
อืม
ซื้อมาให้
อีเอ้ยก็ เออจี้มันไม่ไหม้นะกว่ามันยำอะไร
ว้า
ก็ไม่อยู่
วก็พักแล้ว
มา
อมเอาตะคอนนะบึก
อันนี้ อ่า
บ่แม่นจะอมกึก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 ลงคอหา
ไม่ก็พักอะไร
พูน
ย่ำเลยหรอ
อมไว้แล้วก็จังน้อย
แค่ดีอะท่านนะ
อมมันบอกเอา
อืม เออหายกมันละแค่ไว้ค่ะ
อืม สิเอาในอย่างไม่จัง เอาชิ้นเดียวเอาเนาะ
ทานมีละทาน
เอาเงินก่อน
ไปไปเลย เอาไปไปพอได้ยามากินตอน
ไปเอาเงิน เอาเงินจาก
ใช่หาในพาสปอร์ตอะไรได้เอ้ย
ลูกเขาร้อยป่าเลย ปอดไปสาย ไปปอดไปสาย
ความดันกว่า
ค่อยขายเนี้ย
ค่อยกินแล้วค่อยทืบประกาศเลย
จื้อไว้เหรอ
ถ้าก็ซื้อถ้าซื้อมากินเป็นกระปุกกูจะเกา
มันสิขับออกมาเลย
อืม
อยากเกิดหลัง
จะเอ็มเอนะชู
แก้
ฮะ
รสนะ
แก้มัดขาวแก้ปีสางแก้คันแก้อะไรอะไรทั้งสายอย่าง
สั่งคุณพี่พี่ว่าเจ้าเรื่องเงินเจ้าจะมาสั่งก็ได้ มันจะไปสั่งตู้ให้ เพราะว่าเพื่อนมันอ่ะ
แบ่งคนละ เรื่องเดียว
เพื่อนมันอ่ะเอ้าทิมถึงที่ตีเบเอ้ย
อืม
เพื่อนมันใส่ของไอเบจนหมดเลยนะ
ดี
เบไม่แต่ยาล้างจานใส่เบ
ดีแต่เฮาบ่มีแล้วเฮาบ่มีเงินแล้ว
เต้นก็จะหึงยังบ่เต็มกะละมังเลย
เออเบหลายก็ได้
ไป เอาคนเดียวไปได้กระสอบนึง
นางเอกคอยมื้อนี้กินนางเข้มผุดพระดยำ ตี้เนาะนั้นก็ดีอื้อ
คุณตี้
นี่ได้หนังเข้มเลย
เอาเตรียมไว้ไปซื้อยาสูบไว้กล้องไว้เลย
นางเอกอิงสาวนั่นมากินน้ำมูบ่ได้หุ่นอมอยู่
นะ
มามา ไปห้องเดี๋ยว
เจ้าบอกเรา
ควันกุ๊บ
ปออะไรไม่รู้
เขาเฮ็ดไปเรื่องเถอะเอ้ยอูดยุงบ่เอ้ย
เมื่อยเด้
ไปทางใดแล้วพวง
แล่นหน้าแล่นหลังยัง
แนว โอ้
ให้ให้มันนั่งดอกนี่เนาะ
เฮ็ดอะไรบาท
พี่พี่พี่มานั่งพี่พี่มาเบิ่งนุกกุ้งใหญ่ไอ้ต้อยฮะ เจ้ามาเคยเห็นบอกกุ้งมาก่อนไอ้ต้อยไปเบิ่งนุฮะ
อู้ชอบเดียวคะแนนมันได้ดอก
บ้าเอาให้พ่อบ่
โอ้กะทินี่กินในยาว
ต้นไผ่ต้นไผ่ลูก
อันนั้นเล่นรถผูกกระสอบเลย
ฮะ
โอ้ยเอามาสองอันนะ
กินแพง
เอามาไกลๆ
โลละสามร้อยห้าสิบ
เจ้าทายนุตัวนั้นเท่าไหร่
ก่อนอันนี้
เออตัวเท่าไหร่
ห้าร้อยคนละมา
ห้า
โอ้
เนี่ยห้าร้อยมันห้า
คนบ่ดีบ่ดีต่อไป
ตัวละห้าร้อย
มันจักจริง เออมันจักจริง
กุ้งมังกรแพงนะโลละห้า
ห้า ห้า มันทายสูงกว่าหมูห้าร้อยคนวะ
อืม
กูทายตัวละห้าสิบมึงทายตัวละห้าร้อยบอก
อืม แพงกุ้งมังกรได้นี่หาได้เป็นกุ้งนั่นได้
ห้านท่านห้านหัวไฮโซมัน
ใช่ไหม
ไฮโซมัน
เอ้าอันนี้
มันหัวจักจริง
อันคือหูจักว่าแจ็คเชอรี่
มัน ฮะ
คือหูจัก
เล่นบอก
แม่นบอกเออบอกอยู่ถามหาตัวอยู่
กูบอกตอนไหน
หาเดียวอยู่
บอกกูตอนไหนวะ
โอ้ยเดี๋ยววานนี้
ต้ม
แต่ว่าเกมอื่นเนาะกูเอา
เฮ้ยกูไปเห็นมึงหลายมื้ออันนี้
<laughs> เอาออกมาจากปากบ่นะ
ออกจากปากอมเมื่อกี้นี่
แม่มันออกมาแตะปากบอกเวนมันย่ำกี้นี่
อีจ้าครับเกี่ยวหญ้าให้ได้
อมเมื่อกี้นี่
เล่นมาคาบนี้ช่วยเด้
นะ ยัง ให้ไอ้ค่าเอ็มร้อยลาวอยู่
ท่านนี้
อืม
ไปเกี่ยวให้
ปลาดาวมันเป็นแจ๊ดแจ๊ดปลาของเจ้าหรือของค่อยนี่จักได้ของไผ่เพิ่นวะของเซลของค่อยวะ
ผู้ใดเกี่ยวให้
เอาไปจบ โหดเยี่ยมหลายเจ๊
ไอ้สิ
สิ
เงียบอะไรกันน่ากลัวได้เหรอ
โยกคุ้มตัวละร้อยห้าสิบ
ป้าตูนไทยห้าร้อยของไทยสูงกว่าเพื่อน
ของไผ่เลย
ร้อยห้าสิบไอตัวเดียวนะ
เลย
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
พอซื้อกิน
ป้า
ฮะ
อัน
ป้า
อลีบอตูน
เอาอะไรมันแพงนะกุ้งอ่ะ
เออมันเคยกินเพลงอืม
กุ้งก่อนได้นะมันกุ้งแม่น้ำได้
กูว่ากู
หาเฮ็ดมาจังเลี้ยงสลีก็ดี
กูได้ ไอ้น้อยกับสิเกี้ยวกับชวนมันบอกว่าไปสลี
เฮ้ยเฮ้ยสิไปบ่มื้ออื่นหาเฮ็ดฮะ
ต้องขับวางนี่แหละ
กูเลยบอกว่า
เกือบพูดก็อยู่แต่หน้าภูจะไปเช้าเลยนะ
กูเลยบอกว่ากูจ้างคนไปแทนแน่
จ้าตอนแรกอันนี้ว่ามีคาจะซื้อดอกมัน
นาย
ค่อยว่าจะไปกับลุงจ้าบ่
อ่ะลุงจ้าเราไปเอา
ลุงจ้าสิลงมาแล้ว
ลุงจ้าเราไปเอาจากที่ไหน
จักคำลาวเลยเรากูวันนา
เออ
จักของเขา เขาไปไปไปกับไผ่
ลุงจ้าบ่ไป
บ่เขาฮักสลี ลาไปการเราได้นะ
อืม
กูอยากไปอยู่
ตอนแรกเราว่าการเขาตีห้าแล้วเราสิลงมารับที่
เลี้ยงลูกกับบ่เป็นแหละเพิ่นว่าฮะ
อืม
วันหนึ่งลูกอยากกินนมแม่ตนไอ้นมนี่แหละนมโควะแล้วก็หัวแล้วก็เห็นแค่วอกล่ะ ให้พ่อกะ เห็นแล้วก็ให้พ่อกะหัวล่ะ
อืม
หัวแล้วพ่อกะว้าวแหละอัน เอามาแต่สิได้อันนี้ไอ้โด้งไอ้โด้งท่ายไว้เพิ่นว่า
จำโด้งถ่ายไว้รูปยังน้อยใส่เม
เออ อันพูดหักก้อยเด้อ
ได้ละ มาไปยาว จะเป็นกันแล้วกัน
บ่เป็นอะไรเป็นอยู่เดี๋ยวนี้
มีความสุข
ว่าสิเกี่ยวหญ้าล้างเฮือนคือมื้อนั้นมื้อนี้อยู่พลตกแล้วก็เศร้าแล้ว
เครื่องตัดเอาลูกน้อง
บ่มันอันหญ้าอันหญ้าน่ะนะหญ้าปลูกอะนะอย่ามันตาย
ผ้าพันแม่
คนไหน
ห้องบ่ได้สองอันสาม
เอาเลยได้
กา
ของไอ้การของไอ้แลน เขาฝีมือแท้
ได้หลาย
เขาคนเลวเฮ้ย
อืม
อันนี้ครับ
ว่าให้มันชัดๆคนเร็วหรือคนเลว
คนเร็ว
คนเร็ว
ยาว
คุณเบิร์คุณเบิร์ว่าคุณได้อยู่
นั่งมันเนาะ
เจ้าเทือสาม
บอกตัดหญ้าเนี่ยหาไม่วิ่งกันไปกวาดดอกกวาดนี่ก็บ่พอ
ไม่ไผตัดให้
คำบ้าง
แล้วก็หาบ่ตัดฮะ เขาก็ง่ายเป็นบ้าเป็นสาวไม่ได้ค่อยบอกคักเด้
เลือกเอา
ข้าวโพดฝักอ่อน
เอ้ยว่าเขาเลย
ขั้นตอนการผลิต
โอ้ไปหันไปนี่ซะก่อนเลย
ค่ะ ค่ะแล้วเกะหักนะ
เบิ่งอีแล้วนี่คือคัก
คักบ่
เอาคักกระลงมาทำแม่ ฮะดิ
มัน
พี่สางเป็นพี่สางมือเป็นพี่สาง
อาจจะว่าอันคำแกะคักง่ายเขาบอกไว้
ก็ไม่ไล่เพิ่นแหละมันหกมันยุ่งคือสั่งค่อยเข้าไปผ้าค่อยไปห้ามลงเป็นเม็ด
ใช่ดิ
เออ
ยังส่งก่อยังพัน
เออ ไม้ก็เลยบาดมือเสีย
เออ
เอาเราสมัครมาแล้ว
นี่แต่อยากเฮ็ดมายังบอกว่าง
คักขนาดนาทาหนังนี่แต่สีนัวเนาะมักสลีนี่เนาะ
อันใด
ผู้ใดซื้อไปกินก็แต่สีนัวเนาะมักสลีอันนี้
เทยังพอยังไม่อาบอยู่
อยากพูดพุ่นใช่บักตะลี่นี่
อาบน้ำหรือยังมื้อนี้
เออ
ยังบ่ได้อาบน้ำอีก
แล้วก็ว่าแหละ ว่ามานอนเฮือนแหละเพิ่นว่ามานำละกะ เออว่าเมื่อเฮือนละกะหากุญแจขึ้นเฮือนบ่ได้แหละแล้วจะไปเอางมเอาเสื้อนี่ในตะกะ
เมื่อนี้สิอาบหรือบ่อาบนี่
อาบ
แม่นแน่ใจ
นอนบ่รับได้
เออ
อายุขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็อาบอุ่นได้
ค่อยฮะ อ่า อ่า อย่าว่าแล้วจังคือค่อยแล้วจังตีสองนอนได้
เออก็เคยมีอยู่
<laughs>
เพื่อหา โบกับชาโดล่ะเมื่อละก็โอ้กูนอนกับบักชาโด
เมื่อยบักชามันกิน ทางเมื่อยมันมีสิบอย่างแล้ว
บักซ่าก็นอนแต่นาเลย
ตกแล้วมันบ่นอนแล้วนอนเพื่อนมันตกแล้วมัน
บ่นอนเมาขนาดมันก็เมื่ออ้าฮักสกุตะเกะหาหาหาปัก
งงมันอะไรเพราะว่าเอาตั้งโต๊ะเลยโต๊ะมันแล้ว
ไอ้ขายแต่ว่าทะเลเจ้าเจ้าเนี่ยสามส่วนหมด
ก็ใหญ่
ทั้งสองทั้งสาม
ออกมา
ทองคือ
ออกไปไม่ไป
คุณตุ๊กตา
ตากระเพียงกับผ้าเสื้อแขนเดียวนี่ฮะ
แล้ว
ว่าบ่เป็นตาได้มานั่งอันนี้ฮะ
งามไหม
ว่าบ่อย่างพิษเฮ็ดอย่างพิษบ่ได้แล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานสู้เอากระจาดมาก้าไหมผักกระเทศทิ่มแหละให้เบะแล่ก็บอกแหละ
น้ำอยากเฮ็ดนะ ตัวตัวให้หน้าตัวนั้น ต้นจนร้อย
สู้เอาไปเทลงขุมมานะ เทลงขุมแล้วพาตีนเขามาเหยียบลงพร้อมล่ะ
ได้ ว้า
ป้าก็ไปแหละเมื่อเช้านี่ฮะ
สามสิบเลยเนาะต้อย
ก่อนไปใส่บาตร ทิมแล้วว่าเดี๋ยวหาอาแลไปดึงเบิ้ง ไปดึงเบิ้งก็เอาแหละอีทุนกับอีดูขวัญอีทุนก็เอาให้แหละสี่จาน
ชาวถุง สามพัน
อันเจ้าเลือกเอาอันนี้ก็บ่ได้เป็นปันไดมันก็ว่าคนนี้แหละ
สี่พันเลยเนาะ พัน
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยสามพันห้า
อีทุนเอาให้ซี่แล้วก็อันไปไปดึงเอาตัวอัน
กี้เนี่ยม้วนนึงอ่ะ
แต่พัน
เขาอันนั้นแหละ
โอ้
แต่ฮอตบ่ได้พ่อสองล็อกก็ดีเอาไปเซฟนะฮะ
แพ้เขาจ้ะ
เมื่อกี้
เพื่อนนี้
เออพักมันแบบน้อยต้อยโก้มัน
เมื่อกี้
แซมมัน
ง่ายแน่เป็นซิปค่อยค่ะ
เขาแซมแน่น่ะเขาเลยเอ้ย
เออ เดี๋ยวอีกเป็นซิปผู้ละจังที่พ่อเซฟฮะ
เมื่อกี้ยี่ห้าสูง สามพันห้า
เต็มมันจะเป็นซิปเลยแหละ
เลี้ยงคายคือก็มีคายนี่ก็มี
เฮ็ดให้เขาอันนั้นนะคะปลูกกะนะ น้ำกา
บ่มีว่างลงนะคะแต่ให้นา
ตะโก้มันก็ซักอีกบ่อไม่แล้วมันก็ให้เขาปลูก
กันพอได้เงินใช้หนาว
ต้นไว้นี่แหละต้อย ตั้งไว้ในมันจะนั่งอยู่นั่นแหละเขายากให้เขากิน ใช่เฮ็ดเวียกเขายังไม่กิน
เอาหลับอีกแล้ว
เราเนี่ยคนที่เลยสามสี่คนเนี่ย
เอาอยู่ที่บอนุ่งเหี่ยว ป้าไม้ค่ะป้าไม้ค่ะอันที่ไปตีห้าได้
มาแม่จ้าจ้ามากินหน่อยแม่
เขาจะกินอะไร
กินเนื้อย่างไปไปย่างมาไปจ้าจ้าไป
เดี๋ยวขาไปซื้ออยู่
ย่างจากอันนี้อันนี้เราก็ตักใส่ถ้วยเขามันจะสบาย
โอ้ยกินพุ่นกินไปหน่อยเขากินพุ่น
เออเด็กนี่อย่างย่างก็ดีดี
เบ๊ก็ยังไม่ได้
เขาใส่แต่พูดนี่ก็คือแต่นั่น
กินแล้วของมัน
เออ
อีเบะอีเบะไปทางใดมาเนี่ยมาแล้วแต่วัดฮะ
ไม่ไปเลยทางเขาเอาไป
แล้วมันคือว่าไปแล้ว
ไม่อย่างก็
นี่เราว่าไปเราว่าหาเราเราเรานั่งนั่งไปจ่ายอยู่แล้วก็จอยแต่ว่าให้ทางจะควันที่ช้างตกลงมาใส่หน้าเรา
นั่งสมาธิบอก
จ้า
เป็นแล้วเราก็เป็นเลยละ
บายบายฮะ
เออมันก็เลยเกิด
สบายเราว่ามีคือควันตกลงมาใส่
เราโซ่บ่เดี๋ยว
เนี่ย
โซ่ไหน
เตเตเตว้าวอันตัด
ค่อยก็ได้ยินเขา
ว่าเราถูกโข
โซ่นักเหรอ
เอาไว้รักษา
เราไปรักษาอยู่ใส่อยู่
ลอตเตอรี่
เอาไปรักษาอยู่วัดเอาถูกโขง
ป้า
เขาเราเว้า
หวยป้าเทแต่เราตั้งกินกินผู้เดียว
แล้วความคิดซีเบิ่งอันเดียวตามที่เขาเว้าจะไม่
โซ่เด็กบ้าลาวเนาะ
ถ้าเป็นควันทางซาได้แหลมสิเนาะคือคุณใส
เออคืนมันกับแนวนั้นแล้ว
เยอะกระยาว
แม่แม่ผัวสิไปลงโขง
จักแล้วผู้ใดสิไปหูจัก
พ่อก็ว่าลิ้น
เดี๋ยวว่าทำไปนาอยู่ยากูออกก่อนตามหลัง
คนละเรื่อง
เป็นแล้วไม่ใช่บ้านจะบอกมา
ไปตึกป่าได้อยู่ปะ
ได้อยู่แล้ว
ตึกจะว่าไง
เขาจุดแต่เฮ็ดนาลุงโผนเถอะ
มื้อนี้นี่จะได้บ่แปล
บ่ได้บ่ดีหาได้ป่าซี่โต
แล้วไปตึ้งใส่แล้ว
ตึกดอนเก้าอีได้ว่าดอนนั้นดอนนี้บ่ไปกินไปดอนซอยอยู่เคยกินว่ะ
อืม
ไปแล้วยอดรีบป๊อดรีบป๊อดบ่ได้ไปลายว่ะ
อืม
ลบโจมันบ่ได้บ่ดี
หัวงูอะไรคือสะดุ้งเป็นนั่น
เว้ย
มือนะหัวงูนะกับเสือกปลากับเสือกชื่อ
สองเทื่อละงูมาถือมาเสื้อนี้
เอาจะว้าวหนูว้าวหนูอันพี่จังอันอันพาดพาดเด็กก็ไอ้ต่อยปาดงูเคิง
กระชากมาต่อยแล้วโยทางงูแล้วคอย
ปาดแล้ว
ปาดคอปาดหัวมัน
ใครรู้เขาปากเนี่ยเขาออกได้กูหกบาท
ป้าแล้วดึงแล้วต่อยดึงหัวมัน
โอ้ยบ่ได้กับกูบาทบ่
เฮ็ดได้เฮ็ดอะไรบาดบ่ต้อยปาด
พี่การเนาะพี่การเขาว่าพี่การไป
ปาดต้องดึงลูกไปทางหน้าเด้ถ้าปาดปาดปาดหัวแล้วดึงลบหลังนะคะเก็ตมันมันบ่ออก ต้องปาดหัวมันแล้วดึงรูปไปทางเก็ตเป็นรูปลบโอ้
แล้วยังว่าหัวงูยังคาสะดุ้งอยู่เดี๋ยวนี้ฮะไอ้การฮะ
โอ้ย
สาว
กินแล้วบ่เข้าลูก
ไม่แม่มันถือไว้น่ะ
นี่พี่การมากิน